ครั้งเดียว
รอบสองเพิ่งใส่ใช่ไหม
รอบสองถึงใส่
เพิ่งจะใส่รอบสองมา
ใส่ครั้งแรกน่ะ ใส่ไร่ละยี่สิบห้าโล
อืมครับ
ฉีดกดวันหนึ่งครั้ง
ยังไม่ตามสูตรแท้
อืมยังไม่ตามสูตรได้เข้าขนาดนี้
ยังไม่ตามสูตรแท้
อ่าเดี๋ยวโชว์ใกล้ๆนะครับ
<laughs> ได้ข้าวต้นใหญ่ใหญ่
โชว์ใกล้หน่อย
อ่าดูใกล้ๆครับดูใกล้
โอ้ต้นใหญ่โอ้สวยเหมือนกันนะนี่
อ่า
ๆนะฮะ
รากแตกกระจายทั่ว บิ่งเลย รากมันแตกได้กว้าง
อืม
ต้นหนึ่งอันนี้ต้นนี้กี่กี่ต้นครับเนี่ยลองนับให้หน่อยฮะอันนี้ขนาดทำไม่เต็มสูตรนะ
หาอาหารกินได้เยอะ ต้นนี้ต้น หนึ่งสอง
มันทำไม่เต็มสูตรนะ
สามสี่ ห้าหก
สังเกตรากนะครับรากมันจะแตกออกข้างๆนะฮะ
เจ็ด แปด เก้า
อย่างนี้นี่คือมันหาอาหารได้ดีนะมันออกรอบข้าง
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
แล้วก็มีรากแก้วด้วย
สามสิบสี่ สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อันนี้ยี่สิบต้นนะฮะ
ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น
อ๋อในยี่สิบต้น
นี่ทำ ใส่
ทำ
ทำ
ไร่ละหนึ่งกระสอบเองนะฮะ
ไม่เต็มสูตรใช้แค่ยี่สิบห้าโลต่อไร่
ยังขีดโคตรวันครั้งเดียว
แล้วก็ฉีดก็วันรอบเดียว
ฉีดกดวันหนึ่งครั้ง
นะครับ
รอบสองเพิ่งจะใส่
รอบสองเพิ่งใส่วันนี้แกยังใส่ไม่ทั่วเลย
อ่า อันนี้อายุกี่วันนะครับผม
ใส่แค่
อายุกี่วัน
ประมาณเดือนกว่าหรือมั้ง
ประมาณสองเดือน
ฮะ
ประมาณสองเดือนฮะ
อืม
เข้าเนี่ยนี่
เข้าประมาณสองเดือน
ครับก็
เข้านี่สามเดือนมันออกนะ
ก็ใกล้ตั้งท้องแล้วเนาะ
อืม ไก่ตั้งทอง
นะครับก็เรามาถ่ายให้ดูนะว่ามันแตกกอจริง
พอมันข้างในมันเริ่มเริ่มมีต้นกลมข้างในแล้ว จะกลมตั้งคอนะไม่ใช่กลมตั้งทอง
อืม อย่างต้นนี้อย่างต้นนี้เริ่มเริ่มเริ่มกลมเนี่ยฮะ
เริ่ม ไหนไหนลองแหวกดูอันข้างในที่เห็นเลยนะ
อืมเริ่มกลม ต้นข้างในจะเริ่มกลมเนี่ยต้นนี้
เวลาแหวกดูข้างในนี่ยากนิดนึง
เริ่มกลมกลมกลมต้นนี้
ไหนไหนดูดูไอ้ต้นข้างในตั้งคอใช่ไหมเนี่ย
เออกลมนี่จะจะกลมอืม
โอ้ตั้งคอเหมือนกันจริงๆอะมันจะตั้งคอ
กลมตั้งคอกลมต้นนี้
ผมตั้งคอนะป๊อป
อุ๊ย
โอ้
กลมต้นไหนเริ่มกลม
ผมตั้งคอนั่นไง
อืมไม่ใช่กลมตั้งทองกลมตั้งคอ
ตั้งคอตั้งคอสามคอมันถึงจะตั้งท้องใช่ไหม
ตั้งคอเออพอตั้งคอแล้วก็จะ
มันสามคอใช่ไหมก็มันทั้งตั้งท้อง
ทอง อืม นี่แหละที่แม่แกว่าคอกลมในน่ะคอมันขึ้นนี่น่ะ
ครับประมาณนะฮะ
ที่แกว่าเขามันกลมแล้วเขามันกลมแล้วที่แกมาใส่
แค่คอตั้งคอเฉยๆมันผมตั้งคอยังไม่ท้อง
เออ ยังไม่ท้อง
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีก อีกอีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับแปลงนี้นะครับหกไร่
หกไร่